แฟนๆปีศาจแดง อย่าเพิ่งวางใจ อโมริมย้ำแมนยูจะฟอร์มขึ้นลงขึ้นลงจนจบซีซั่น รูเบน อโมริมกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับว่าฤดูกาลนี้ของทีมจะยังคงมีความไม่แน่นอน ทั้งฟอร์มการเล่นที่ขึ้นลงขึ้นลง ต่อเนื่องจนจบฤดูกาลหลังจากที่ปีศาจแดงพลิกแซงชนะเซาท์แฮมป์ตัน 3-1 โดยอามัด ดิยัลโลเหมาคนเดียว 3 ประตู ขณะที่ผู้เล่นคนอื่นๆ ยังมีจังหวะที่ขาดขาดเกินเกินอยู่สำหรับปีศาจแดง เผชิญช่วงเวลาเลวร้ายโดยการแพ้ถึง 6 จาก 8 นัด ก่อนเจอจุดเปลี่ยนเกมบุกเสมอลิเวอร์พูล 2-2 ในศึกพรีเมียร์ลีก จากนั้นก็ผ่านเข้ารอบ FA คัพรอบ 4 ในการดวลจุดโทษชนะอาร์เซนอลและแซงชนะเซาท์แฮมป์ตันตามลำดับทำให้อโมริม ยอมรับว่าฟอร์มของทีมจะยังคงผันผวนต่อไปจนจบฤดูกาล ผมคิดว่ามันจะเป็นฤดูกาลที่ยากลำบาก ฟอร์มของเราคงจะขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้ไปจนถึงจบฤดูกาล ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเวลาที่เรามีในการฝึกซ้อม เรายังต้องลงเล่นใน FA คัพและยูโรปาลีกด้วย สิ่งสำคัญคือต้องโฟกัสกับเกมในวันพฤหัสบดีหน้าที่จะเจอกับ เป้าหมายคือคว้าชัยชนะและเลื่อนอันดับขึ้นไปอยู่ในกลุ่มท็อป 8 เรามีเวลาซ้อมแค่ 7 เซสชั่นในช่วง 14-15 นัดที่ผ่านมา มันเป็นเรื่องยากมาก แต่เราต้องเดินหน้าต่อไปและพยายามคว้าชัยชนะ บางครั้งเราก็เล่นได้ดี แต่บางครั้งก็เล่นได้ไม่ดี